COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 25 ถึงข้อที่ 34 นะครับ มีเนื้อหาตามนี้ครับว่า เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่า จะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่า จะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายก็สำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ จงดูนกในอากาศ มันมิได้หว่านมิได้เกี่ยว มิได้สะสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายอาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือ ท่านกระวนกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไม จงพิจารณาดูดอกไม้ที่ทุ่งนาว่ามันงอกงามเจริญขึ้นได้อย่างไร มันไม่ทำงาน มันไม่ปั่นด้าย แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า กษัตริย์โซโลมอนเมื่อบริบูรณ์ด้วยสง่าราศี ก็ไม่ได้ทรงงามกว่าดอกไม้นี้ดอกหนึ่ง แม้ว่าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้น ซึ่งอยู่ในวันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ โอ้ ผู้มีความเชื่อน้อย พระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าพวกต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีความกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ที่เราได้อ่านด้วยกัน และเราได้ใคร่ครวญ เราเห็นถึงการทรงสร้างของพระเจ้า พระองค์ทรงใส่ใจถึงทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง และเราเองผู้ซึ่งในฐานะเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าทรงรักห่วงใยเราและทรงใส่ใจเรา และรู้ถึงความต้องการในชีวิตของเราทุกอย่าง ไม่มีสักสิ่งหนึ่งที่พระองค์ไม่รู้ถึงในชีวิตของเรา วันนี้หนุนใจเราครับ ที่เราจะเอาความทุกข์กังวลใจ เอาปัญหาต่างๆนั้นมอบไว้กับพระองค์ และให้เราวางใจในพระเจ้า ว่าทุกสิ่งที่เรามอบไว้กับพระเจ้าแล้ว พระองค์จะเป็นผู้จัดการสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้แก่เรา แม้แต่นกในอากาศที่พระองค์ทรงกล่าวถึงในพระวจนะของพระองค์ พระองค์ทรงใส่ใจรู้ถึงสิ่งที่มันต้องการรู้ถึงสิ่งที่มันต้องเป็นอยู่รู้ถึงว่ามันต้อง มีรังมีอาหารมีความจำกัดอย่างไรพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งมาเพื่อรองรับนกตัวเดียว วันนี้พระองค์ทรงรู้ถึงสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ในเรื่องของดอกไม้ที่พระองค์ทรงกล่าวถึงในพระวจนะพระองค์ทรงรู้ว่าดอกไม้แม้มันจะอยู่ได้ชั่วคราวแต่มันก็งดงาม ยิ่งกว่าสิ่งใด มันมีความงดงามในตัวมันเองแต่มันจะอยู่ได้เพียงชั่วคราว วันนี้ชีวิตของเราเป็นชีวิต ที่พระเจ้าทรงสร้างมาพระองค์ทรงรักและทรงห่วงใยเราพระองค์ทรงรู้ถึงสิ่งที่เราต้องการ แต่พระเจ้ากำลังนำเรามาถึงใจแห่งการแสวงหาพระเจ้า ถ้าใจของ เราแสวงหาสิ่งที่อยู่บนโลกเราจะได้สิ่งที่อยู่บนโลกสิ่งนั้นจะอยู่ด้วยกับเราเพียงชั่วคราว พระองค์ไม่อยากให้เราไปให้ใจของเราไป แสวงหา ตามค่านิยมของโลก โดยการเดินตามค่านิยมของโลกที่จะพาเราไปในทางที่ห่างไกลจากน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่วันนี้พระเจ้าต้องการให้เรามีทุกสิ่งโดยการเรามีใจที่แสวงหาพระเจ้าก่อน วันนี้เมื่อสายตาของเราเพ่งไปที่พระเจ้า หัวใจของเราแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์รู้ถึงความจำกัดของเราและพระองค์รู้ถึงความจำเป็นในชีวิตของเราด้วยวันนี้เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆจากพระเจ้าเลย สิ่งดีๆมากมายที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับเราในวันพรุ่งนี้ซึ่งเรายังไปไม่ถึงแต่พระเจ้าทรงเตรียมสิ่งดีนั้นแก่เราแล้วเราจะไม่ต้องไปกังวลใจว่าพรุ่งนี้เราจะเผชิญสิ่งใดพรุ่งนี้เราจะแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างไรแต่วันนี้เราเข้ามาแสวงหาพระเจ้า เราจะได้เจอสิ่งดีจากพระเจ้าแน่นอนนะครับงั้นขอให้พระวจนะของพระเจ้าในที่เราได้เฝ้าเดี่ยวด้วยกันจะเป็นพระวจนะแห่งการหนุนใจนะครับเราจะเดินกับพระเจ้าด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าด้วยกันนะครับเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณและก็ความรักของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระทัยของพระองค์เองที่ใส่ใจในเราและพระองค์ทรงรู้ถึงความจำกัดของเราทรงรู้ถึงความจำเป็นในชีวิตของเราทุกๆอย่างเราขอบคุณพระเจ้าเราจึงมีความวางใจในพระองค์ในทุกวันทุกวันที่เดินกับพระองค์เราจึงไม่มีความกลัวว่าจะเจอสิ่งใดเพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ข้างข้าพระองค์เราอธิษฐานตลอดทั้งวันนี้เราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราด้วยกันเราขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน